เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RBC RunningBroadCaster นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำการสอนการอัปเกรดนะครับ หรือว่าการซื้อตัวเกมเต็ม Final Fantasy สิบสี่ ของเรานะครับ ก็คือเป็นการซื้อครั้งเดียวครบทุกภาคเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีเงื่อนไขอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยครับ เริ่มจากนะครับ ผมขออธิบายก่อนเลยว่า อ่า ตัวเกมเต็มเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อแบบไหนก็ตามนะครับ ถ้าเป็นการซื้อตัวเกมเต็ม อ่า ย้ำนะครับ ซื้อตัวเกมเต็มในที่นี้คือซื้อครบทุกภาคในครั้งเดียว อ่า ถ้าเราซื้อครบทุกภาคในครั้งเดียวเนี่ย เขาจะแถมฟรีให้เล่นฟรีได้ สามสิบ วัน โดยที่เราไม่ต้องเติม Airtime เลย อ่า แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีภาค Shadowbringer อยู่แล้วนะครับ แล้วคุณไม่มีภาค ENDWALKER ซึ่งเป็นภาคล่าสุด แล้วคุณต้องการทำการอัปเกรดเป็นภาคล่าสุด อ่า คุณจะเสียแค่ภาคล่าสุดภาคเดียวเท่านั้น ซึ่งมันจะถูกกว่าการซื้อมัดรวมอยู่เล็กน้อย อ่า อยู่เล็กน้อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมสปอยบอกให้เลย ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวเกมเต็มอยู่แล้วนะครับ มีถึงภาคล่าสุดก็คือ Shadowbringer ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเราต้องซื้อภาค ENDWALKER เสริมเนี่ย คุณจะต้องจ่ายเงินซื้อภาคเสริมเนี่ยประมาณนะครับ เอา เอาราคาลดแล้วนะ ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ สำหรับภาค ภาค ENDWALKER ภาคเดียวนะ หกร้อย บาท และไม่ได้แถมเล่นฟรี สามสิบ วันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวเกมเลย อ่า ยังไม่เคยซื้อตัวเกมเต็มเลยสักครั้ง อ่า คุณทำการซื้อครั้งเดียวนะครับ ซื้อครั้งเดียวมัดรวมครบทุกภาคเลยจนถึงภาค ENDWALKER นะครับ ราคาโปรโมชั่นลดแล้วนะครับ เหลือ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ แถมฟรีเล่นอีก สามสิบ วันนะครับ ซึ่งมันก็จะราคาคุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะค่อนข้างแพงกว่าซื้อ ENDWALKER ภาคเดียวอยู่เล็กน้อย แต่มันมีความเจ๋งตรงที่ว่าเราได้เล่นฟรี สามสิบ วันด้วย อ่า อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของตัวเกมนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการกันดีกว่านะครับ วิธีการซื้อตัวเกมเต็มนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีการนะครับ ก็คือซื้อเป็นโค้ดมาเก็บไว้ก่อน แล้วค่อยไป Active Code ภายหลัง กับซื้อโดยการอัปเกรดจากตัวทดลองเล่นให้เป็นตัวเต็ม อ่า ถ้าใครที่ดูคลิปผมคลิปก่อนๆหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมก็จะสอนวิธีการโหลดตัวทดลองเล่นมาลองลองเล่นดูก่อน ถูกไหมครับ ซึ่งตัวทดลองเล่นนั้นเราสามารถเล่นฟรีได้ไม่จำกัดเวลาเลย แต่จะเล่นได้เลเวลไม่เกิน หกสิบ แล้วก็ไม่สามารถใช้ตลาดกลางได้ ไม่สามารถตั้งตี้ได้ จะค่อนข้างถูกจำกัดคอนเทนต์อยู่ระดับหนึ่งเลย อ่า ทีนี้อ่าเดี๋ยวผมขอสอนวิธีการอัปเกรดจากตัวทดลองเล่นให้เป็นตัวเต็มก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับอ่าเพราะว่าเราได้มีการทดลองเล่นดูแล้วถูกไหมครับ วิธีการง่ายๆเลยครับ ขั้นแรกให้เราทำการเปิดตัวเกมขึ้นมาอ่านี่คือพอเราคลิกไอคอนเกมปุ๊บมันจะได้หน้าตาหน้าต่างล็อกอินเป็นแบบนี้ถูกไหมครับอ่าเมื่อพอเราได้หน้าต่างล็อกอินแบบนี้แล้ว เราก็ทำการล็อกอิน ไอ ดี ของเราเข้าไปนะครับอ่าเมื่อเราล็อกอิน ไอ ดี ของเรามาปุ๊บ ก่อนที่เราจะกด play เล่นปกติตามปกติที่เราเล่นกันนะครับ เราก็ไปกดที่ไอคอนสีชมพูด้านล่างที่เขียนว่า Upgrade to Full Version นะครับอ่าเมื่อเราทำการกด Upgrade to Full Version ปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้ มันจะเป็นหน้า Square Enix Account Mock Station ไอ้หน้าเนี้ยมันจะมีอีกหน้าหนึ่งที่คล้ายๆกัน แต่มันจะไม่มีคำว่า Mock มันจะไม่มีคำว่า Mock Station นะครับ อันนี้สังเกตดีๆนะ อันนี้ผมให้เป็นเป็นเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราคลิกมาจากอ่าเราคลิกมาจากหน้านี้อยู่แล้วเนี่ย ยังไงมันขึ้นเป็น Mock Station แน่นอนอ่าเมื่อเราคลิก Full Upgrade จากไอคอนเกม มันก็จะเด้งมาหน้า Mock Station จากนั้นให้เราทำการล็อกอิน ไอ ดี เกมนะครับเนี่ย ไอ ดี เกมเนี่ยที่เราล็อกอินในหน้าต่างในในหน้าต่างล็อกอินเข้าเกมเนี่ยเราล็อกอินอีกครั้งหนึ่งนะครับล็อกอินอีกครั้งหนึ่งในหน้าต่าง Mock Station นะครับใส่ ไอ ดี ใส่ Password ออกไปอ่าจากนั้นพอเราล็อกอินเสร็จปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้า Mock Station หน้านี้อ่าหน้านี้จะเป็นหน้าแรกที่มันเด้งมาเลยเพราะว่าเราคลิกมาจากการอัปเกรดตัวเกมถูกไหมครับ ให้เราทำการกด transfer to full game นะครับไอคอนสีเทาๆตรงกลางจอเลย เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว มันจะเด้งมาหน้านี้อ่าหน้านี้ให้คุณดูทีละวงครับ อันแรกเนี่ย อันนี้เป็น ไอ ดี ของผมเนาะก็เช็คดูว่ามันตรงไหมอ่า ไอ ดี ที่คุณเข้ามาเนี่ยบางคนมีหลาย ไอ ดี เนาะนี่จะเป็นชื่อตัวละครอ่า running caster อ่าโอเคตรงเซิร์ฟเวอร์ที่ผมสร้างเนี่ยอ่าเป็นห้อง Kujata อ่าโอเคตรง อันนี้แปลว่าผมล็อกอินไม่ผิด ไอ ดี ละ ไอ ดี นี้ชัวร์แน่ๆละอ่าแล้วเราก็ทำการเลือกว่าเราจะซื้อแบบไหนของเราเนี่ยเล่นบนคอมใช่ไหมครับเราก็เลือก Windows ติ๊กถูก Windows ไว้ จากนั้นก็มาเลือกตัวเกมเต็ม Full Version นะครับ จะเป็นอันที่ผมวงไว้เนี่ย รูปที่เขียนว่า Final Fantasy สิบสี่ นะครับ ให้คลิกอันนี้นะครับ พอหลังจากเราคลิกตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้านี้อ่าว่าคุณจะต้องการอัปเกรดเนี่ย to full version ใช่ไหมกดยอมรับ กด next จากนั้น มันก็จะเด้งมาหน้าจ่ายตังค์แล้วครับอ่ามันจะเด้งมาหน้าจ่ายตังค์อ่าหน้านี้มันจะมีให้เราเลือก สอง อัน ให้เราเลือกด้านขวานะครับ ที่เขียนว่า Final Fantasy สิบสี่ Online Complete Edition Windows อ่าตัวเนี้ยคำว่า Complete เนี่ย Complete Edition เนี่ย มันหมายถึงตัวเกมเต็มที่ครบทุกภาคอ่า Windows ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่เล่นบนคอมนะครับ จี บี พี อันเนี้ยของผมเป็นโซนโซน ยู เค นะครับ โซน ยู เค จะใช้เป็นเงินปอนด์นะครับ ถ้าคนที่เล่นโซน เอ็น เอ โซน เอ็น เอ ยู เอส เอ ครับ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเงินดอลลาร์ อ่า มันจะเป็นดอลลาร์ มันราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ อ่า ราคามันจะไม่เท่ากัน มันขึ้นอยู่กับแต่ค่าเงินนะครับ อันนี้คือของผมเป็น ไอ ดี ที่สมัครอยู่ในโซน ยู เค ซึ่งผมเคยได้อธิบายไปในไลฟ์สดแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างโซน ยู เค กับโซน ยู เอส เนี่ยหรือ เอ็น เอ เนี่ยมันต่างกันตรงไหนเนาะ หลักๆก็คือมันต่างกันที่ค่าเงิน โซน ยู เค จะใช้เป็นค่าเงินปอนด์นะครับ ส่วนโซน ยู เอส เอ เนี่ยจะใช้เป็นเงินดอลลาร์นะครับ ซึ่งราคาตัวเกมเนี่ยมันจะราคาไม่เท่ากัน มันจะต่างกันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า ไม่ ไม่เกินนี้ แต่ราคา อ่า ราคา Airtime เนี่ยมันจะต่างกันอยู่พอสมควรเนาะ ราคา Airtime มันจะต่างกันประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ค่า Airtime สำหรับคนที่เล่นโซน ยู เค เนี่ยมันจะเสียรายเดือนอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าเล่นโซน เอ็น เอ นะครับ โซน เอ็น เอ หรือคือ ยู เอส เอ เนี่ยมันจะเสียค่า Airtime รายเดือนอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ บาท มันจะต่างกันประมาณร้อยหนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็คือเป็นข้อ ข้อดีข้อเสียแลกกันไปเนาะ ทีนี้อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ เมื่อเราเด้งมาหน้านี้แล้วก็ทำการคลิกเลือก อ่า Final Fantasy สิบสี่ Online Complete Edition นะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นราคา นี่คือเป็นราคาที่ลดแล้วอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ถ้าเป็นราคาเต็มมันจะประมาณประมาณ สี่สิบ จี บี พี เนาะ เออ ตรงนี้เห็นไหมที่ผมบอก มันจะให้เราหลังจากเราซื้อเนี่ย เราจะมี Airtime ฟรีแถมมาด้วย สามสิบ วัน อ่า โดยที่คุณไม่ต้องเติม ส่วนด้านล่างก็จะเป็น อ่า ซีรีส์ในการชำระเงินของคุณ คุณมีบัตร Mastercard ก็ติ๊ก Mastercard คุณมีบัตร Visa ก็ติ๊ก Visa คุณมีบัตร True Wallet ก็ติ๊ก อ่า Mastercard นะครับ อ่า แต่ True Wallet เนี่ยมันจะโดนชาร์จเพิ่ม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะไม่เหมือนบัตร เอ ที เอ็ม บัตร เอ ที เอ็ม เรา เราใช้เท่าไหร่เราจ่ายเท่านั้น เราก็คือเอาแปลงเงิน จี บี พี เป็นเงินไทยก็จ่ายเท่านั้นเลย ไม่มีการชาร์จเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่เหมือนบัตร True Wallet นะครับ อ่า นี้ก็เป็นข้อคิดให้นะครับ อ่า เมื่อทำการคลิกของผมของผมเป็นบัตร Visa เนาะ ผมก็คลิก Visa เข้าไป มันก็จะเด้งมาหน้าต่างสรุปว่า อ่ะ คุณเตรียมชำระเงินนะ อ่า คุณจะชำระเป็น อ่า บัตรเครดิตนะ เกม Final Fantasy สิบสี่ Online Complete Edition เป็นแบบ Windows นะ อ่า ราคาเนี่ย Price เนี่ย ราคา จี บี พี เนี่ย สิบเจ็ดจุดสี่เก้า จี บี พี นะ อ่า แล้วทำการกด next กด next เข้าไปครับ มันก็จะเด้งมาหน้าใส่ ใส่รหัสละ อ่า นี่ผม ผมแปลงให้ว่า สิบเจ็ดจุดสี่เก้า ปอนด์เนี่ย จี บี พี คือเงินปอนด์ มันเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง บาท อ่า เนี่ยธนาคารก็จะตัดเงินเราเท่านี้เป๊ะๆ ไม่มีชาร์จเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเนาะ อ่า ก็ทำการกรอก อ่า เลข เลขบัตรไป อ่า วันหมดอายุ ของบัตรแล้วก็เลขหลังบัตร มันจะมีเลขสามตัวอยู่หลังบัตรนะครับอ่าชื่อชื่อของเราที่เป็นผู้ถือครองบัตร กด continue ไปอ่ามันก็จะทำการของผมมันก็จะส่ง โอ ที พี เข้ามาในมือถือผมก็ทำการกรอก โอ ที พี อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการชำระเงินนะครับอ่าเมื่อเราทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วมันก็จะตัดเงินออกจากบัญชีเราไป เจ็ดร้อยยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง บาทจากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้ ว่าการ transfer เนี่ยของคุณเนี่ย complete แล้วนะอ่ามันเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคำว่า has been successfully นะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็คือคุณได้ทำการชำระเงินและทำการซื้อตัวเกมเต็มของเราอ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอ่าจากหน้าต่างนี้ปิดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเราสามารถอันนี้มันเป็นหน้าเว็บเนาะปิดทิ้งได้เลยอ่าจากนั้นให้เราทำการปิดเกมอ่าปิดเกมเพราะว่าตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาจากตรงนี้ถูกไหมครับเราเปิดค้างหน้านี้ไว้อ่าเราก็ทำการปิดปิดหน้าล็อกอินที่เราค้างตรงนี้ทิ้งไปเลยแล้วทำการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเมื่อปิดแล้วก็ล็อกอินเปิดเกมขึ้นมาใหม่มันจะเด้งมาหน้านี้หลังจากเราใส่รหัสเสร็จอ่ามันจะไม่มันจะไม่เด้งไปหน้าให้เรากด play หรือกดอะไรเมื่อเราใส่รหัสเสร็จเนี่ยเนี่ยเมื่อเราใส่รหัสหน้าเนี่ยเสร็จปุ๊บมันเด้งมาหน้านี้เลยอ่าให้เราทำการกดยอมรับก็คือมันเป็นการอัปเกรดตัวเกมของเราที่เราเพิ่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากนั้นพอเรากด next ปุ๊บมันจะเด้งมาหน้านี้โหลด patch นะครับโหลด patch มันจะโหลด patch เพิ่มเติมอีกประมาณยี่สิบแปดกิกนะครับตรงเนี้ยประมาณอีกยี่สิบแปดกิกเนาะอ่าโหลดเพิ่มอีกประมาณยี่สิบแปดกิกก็จะได้ตัวเกมเต็มครบทุกภาคนะครับอ่าเมื่อทำการโหลดตัวเกมเต็มครบทุกภาคเสร็จแล้วเราก็สามารถเข้าเล่นได้ตามปกติหลังจากเราอัปเดต patch เรียบร้อยแล้วเลเวลเราก็จะสามารถเก็บได้เกินเลเวลหกสิบนะครับสามารถใช้ตลาดกลางได้สามารถตั้งตี้ได้อ่าเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อจากนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์สำหรับตัวเกมเต็มละเออตอนก่อนหน้านี้ผมทำคอนเทนต์ได้ไม่มากก็จะเน้น stream ให้ดูวิธีการเล่นซะส่วนใหญ่นะครับแต่จากนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แนะนำการใช้ตลาดกลางอ่าการทำอะไรเยอะแยะเลยอ่ามันก็จะมีคอนเทนต์การตั้งปาร์ตี้การลงดันแบบไม่ sync level อ่าอะไรเงี้ยก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นสำหรับตัวเต็มของเกมมาให้ได้รับชมกันนะครับโอเคครับหลังจากที่เราอัปโหลด patch จนเสร็จก็สามารถเข้าเล่นเกมได้ตามปกติเลยอ่าส่วนเมื่ออ่านี่ผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับเมื่อถ้าเกิดเราเล่นจนครบสามสิบวันไปแล้วอ่าเราจะต้องมาเติมเวลาลักษณะเหมือนกันเลยอันนี้ผมเอาแบบเอาแบบเวอร์ชันลัดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ในการเติมเวลาเนี่ย เมื่อเรากดล็อกอินเข้าเกมอ่ะเรากดล็อกอินจากหน้าจากจากหน้าเกมตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยหน้าเนี้ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งไปหน้าเติมเวลาให้เราเลย ถ้าสมมุติเราเวลาหมดอ่าวิธีการก็เหมือนเดิมคุณก็แค่เอาบัตรผูกเข้าไป แล้วก็เติมมันก็จะให้เลือกว่าคุณจะเติมกี่เดือนอ่านี่คือวิธีการนะครับ ซึ่งวิธีการเติมเวลาเนี่ยมันมีอยู่สามแบบนะครับ มันมีอยู่สามแบบหลักๆ แต่ผมขอบอกวิธีที่แบบว่าคุ้มที่สุดอ่าเอาใช้คำว่าคุ้มที่สุดเลย ให้เลือกอยู่สองแบบ อีกแบบหนึ่งผมไม่ค่อยแนะนำอ่าผมบอกให้เลยแบบที่ผมไม่แนะนำก็คือการที่เราต้องเอาเงินของเราเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นโทเค็นก่อน แล้วเราก็เอาโทเค็นไปซื้ออ่า airtime ถามว่ามันไม่ดียังไง มันไม่ดีตรงที่ว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันไม่ได้ถูกเซตมาให้พอดีกับค่า airtime ยกตัวอย่างเช่น ค่า airtime สามสิบ วัน คุณต้องใช้ สองร้อย โทเค็นสมมุตินะ airtime สามสิบ วันใช้ สองร้อย โทเค็นแต่โทเค็นที่มันให้เราเติมได้เนี่ย มันเซตไว้ สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน มันไม่มี สองร้อย นั่นแปลว่าคุณต้องซื้อโทเค็นในราคา สามร้อย อ่ะแต่คุณต้องซื้อ สามร้อย โทเค็นอ่ะพูดง่ายๆ แต่คุณจะใช้แค่ สองร้อย อีก หนึ่งร้อย คุณไม่ได้ใช้ มันเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้เราต้องต้องต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเราเราก็จะจ่ายแพงกว่าคนปกติ เพราะเราซื้อโทเค็นที่มันเกินกว่าจำนวนที่มันใช้อ่าซึ่งวิธีนี้ผมก็เลยขอตัดทิ้งไม่แนะนำดีกว่า แค่ฟังดูแค่นี้ก็น่าจะพอรู้แล้วว่ามันไม่คุ้มถูกไหมครับ ทีนี้วิธีที่คุ้มๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธีอ่ามันจะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คือปกติเลยก็คือผูกบัตรเข้าไปเลยอ่าก็ใช้บัตรซื้อเหมือนเหมือนตอนซื้อตัวเกมตามปกติเลยอ่าใช้บัตรซื้อ มันก็จะตัดตามนั้นเลยอ่ะคุณคลิกสามสิบวันใช่ไหมมันจะมีให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะมาตัดเองหรือตัด automatic อ่าตัด auto ก็คือเมื่อ airtime คุณหมดสามสิบวันปุ๊บมันจะตัดบัตรคุณอัตโนมัติเลยอ่าหรือคุณไม่ให้มันตัดอัตโนมัติ คุณก็ไม่ต้องติ๊กให้มันตัดอัตโนมัติ มันจะมีให้ติ๊กอยู่เนาะตอนที่เรากดจ่ายตังค์หลังจากที่เราล็อกอินเข้าเกมไปนะครับอ่ามันก็จะมีให้เราติ๊กว่าอยากให้มันตัดอัตโนมัติไหมหรือคุณอยากจะมากดจ่ายเองก็แล้วก็แล้วแต่อ่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับกับอีกวิธีที่สองถ้าคุณไม่อยากเอาบัตรมาผูกไม่อยากจะเอามาเสี่ยงกับการที่มันแบบต้องตัด auto หรืออะไรเงี้ยสมมติคุณตั้ง auto ไว้เกิดคุณลืม ไอ ดี เกมคุณลืมทุกอย่างเลยคุณไม่สามารถเข้าไปปิด auto การตัดบัตรของมันได้ ทำไง วิธีที่ทำได้สุดก็คือคุณก็ต้องไปอายัดบัตร ซึ่งมันก็เสียเวลาที่ต้องไปทำบัตรใหม่ เสียตังค์อีก ถูกไหมครับ อ่า วิธีที่เอามาแก้เรื่องนี้ก็คือจะเป็นวิธีที่สอง ก็คือเป็นการซื้อ item code อ่า ซื้อโค้ดมา ซื้อโค้ดบัตร ก็เรียกว่าซื้อเหมือนบัตร airtime อ่ะ เหมือนบัตร Ragnarok ในสมัยก่อน ก็คือซื้อเป็นเหมือนเป็นบัตร airtime ก็จะมีโค้ด ก็คือซื้อโค้ดนั่นแหละ อ่า แล้วเราก็เอาโค้ดมากรอก แค่นั้นเอง เราก็ไม่ต้องเอาบัตรไปผูกแล้ว แต่การซื้อโค้ดมากรอกเนี่ย มันจะแพงกว่าการเอาบัตรไปผูกจ่ายโดยตรงอ่ะ อยู่นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่เยอะ ประมาณ ประมาณ ห้าสิบ บาท นะครับ อ่า เมื่อเราได้โค้ดมาแล้ว เราก็นำโค้ดไปกรอกนั่นเอง ถามว่ากรอกที่ไหน เดี๋ยวอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้นิดนึงนะครับ จากตอนแรกที่ผมอธิบายไปการซื้อโดยอัปเกรดจากตัวทดลองเล่นใช่ไหมครับ ให้เป็นตัวเต็ม ต่อมาจะเป็นการซื้อเป็นโค้ดมาเก็บไว้ แล้วทำการ Active Code ภายหลัง อ่า ซึ่งในขั้นตอนนี้การตอนการซื้อเป็นโค้ดเกมอะครับ อันนี้หมายถึงโค้ดเกมนะ ตัวเกม เดี๋ยวนี้เรากลับมาเรื่องตัวเกมกันละ เมื่อกี้คือเราซื้อตัวเกมเต็มโดยการอัปเกรดถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อตัวเกมเต็มโดยที่เราไม่ได้อัปเกรดล่ะ เราซื้อเป็นแบบ item code มา เป็น key อ่ะ อ่า เป็นเกม เป็น key มาแล้วเอามา active เอง จะทำยังไง อ่า วิธีการซื้อ ซื้อ key เนี่ย คุณต้องไปหาวิธีการซื้อกันเอาเองเนาะ เพราะว่ามันมีหลายร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้าน ซี ดี Key หรือจะเป็นซื้อโดยตรงของ Square Enix เองก็ได้ อ่า คือวิธีการซื้อมันปกติเลย คุณก็แค่ผูกบัตร หรือไม่ก็โอนตังค์ให้เขาไป เขาก็ส่ง key มาให้คุณในเมล จบ ถูกไหมครับ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ต้องสอนกันก็ได้นะครับ ก็เป็นการซื้อ ซื้อ key เกมปกติทั่วๆไป แต่เมื่อคุณได้ key มาแล้วอ่ะ คุณจะเอาไป Active ไอ ดี ของคุณน่ะ ให้มันเป็นตัวเกมเต็มได้อย่างไร เนี่ย ตรงนี้สำคัญ อ่า วิธีการก็ง่ายๆครับ หน้าเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้เลย ให้เราเข้ามาล็อกอินที่ Mox Station นะครับ พิมพ์ไปใน Google ก็ได้ Mox Station วรรค Square Enix ลิงก์แรกสุดเลย กดมามันเด้งมาหน้านี้เลย อ่า คุณก็ทำการล็อกอิน ไอ ดี เกมของคุณเข้าไป เมื่อคุณล็อกอิน ไอ ดี เกมของคุณเข้าไปแล้ว มันก็จะเด้งมาหน้านี้ อ่า หน้านี้ ให้เราทำการกดที่ registration code นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้ มันจะเด้งมาตรงนี้ ซึ่งมันจะมีอยู่สองอัน มี item code กับ อ่า enter requirement code นะครับ ให้เราเลือกที่ item code item code ตรงนี้มันรวมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น item code ในเกม หรือจะเป็นการเอา key ของเกมมา active เพื่อให้เป็นตัวเกมเต็ม จะอยู่ในนี้หมดเลย เมื่อเราคลิกที่ item code แล้ว มันก็จะเด้งมาหน้าถัดไปนะครับ เป็นหน้าให้ใส่โค้ด อ่า เราก็เอา item code อ่ะ หรือ key เกมที่เราไปซื้อมาเนี่ยมาใส่ตรงเนี้ยห้าช่องเนี่ย ใส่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 เข้าไป พอครบปุ๊บกด next จบ อ่า เมื่อเรากด next ไปปุ๊บ มันก็จะเด้งไปเหมือนปกติเลย เหมือน เหมือน มัน มันจะเด้งมาเป็น อ่า เดี๋ยวนะ มันจะเด้งมาเป็นแบบนี้เลย อ่า ก็คือถ้าเราใส่โค้ดไปแล้วเราใส่ถูกต้องตรงกับโซนที่เรามี ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี ของเรามันตรงกับโซน มันก็ขึ้น complete จบ ก็ปิดเปิดเกมใหม่เหมือนเดิมครับ อ่า ปิดเปิดเกมใหม่ กดตกลงก็อัปเกรด patch เหมือนเดิม อ่า แต่ข้อควรระวัง ผมเตือนไว้นิดนึง ข้อควรระวังการซื้อเป็นโค้ดเนี่ย คุณจะต้องเลือกให้มันตรงกับ ไอ ดี ที่คุณใช้นะครับ สมมุติ ไอ ดี ของคุณเป็น ยู เค United Kingdom นะครับ ยู เค หรือก็คือโซนยุโรป อย่างของผมเนี้ย มันใช้เงิน ถ้าซื้อโดยตรงมันจะใช้เป็นเงินปอนด์ถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปซื้อโค้ดหรือคีย์เกมมาเพื่อมา Active เองเนี่ย คุณก็จะต้องเลือกโซน ยู เค นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อโซน เอ็น เอ แต่ ไอ ดี ของคุณมันเป็นโซน ยู เค คุณเสียตังค์ฟรีเลย คุณจะไม่สามารถเอาโค้ดเกมนั้นนะมา Active ได้ อ่า วิธีการแก้มีอยู่สองทางถ้าเจอแบบนี้ หนึ่งก็คือคุณต้องเอาโค้ดของคุณไปขายต่อให้คนอื่น ในราคาที่ถูกลง มีคนรับซื้อในกลุ่ม Facebook มีคนรับซื้อเยอะแยะ เพราะมันมีคนซื้อผิดบ่อย กับสองก็คือคุณต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่ เพราะโค้ดนี้มันยังไม่ได้ใช้ไง ถูกปะ มัน มันยังไม่ได้ใช้เพราะ ไอ ดี ของคุณมันใช้ไม่ได้ ถูกไหม คุณก็ต้องสร้าง ไอ ดี ใหม่ เป็น ไอ ดี เอ็น เอ ให้มันตรงกับตัวเกมที่เป็นโซน เอ็น เอ เหมือนกัน อ่า แล้วคุณก็เอามา Active จบ อย่างนี้ก็ได้ โค้ดเกมไม่มีวันหมดอายุนะครับ ไม่ต้องห่วง คุณซื้อเป็นโค้ดมา คุณไปอีกสามปีคุณค่อยมา Redeem Active มันก็ยังใช้ได้นะครับ โค้ดไม่มีหมดอายุนะครับ มันจะผูกกับ ไอ ดี ของเราไปเลย ถ้าหลังจากเรา Active ไปแล้ว หลังจากเรา Active ไปแล้ว เราไม่ต้องกลัวลืมกลัวหลุดกลัวอะไรเลย คุณลืมทิ้งไปได้เลย ขอแค่คุณไม่ลืม ไอ ดี เกมแค่นั้นเอง เพราะเวลาเราโหลดเกมหรืออะไรเงี้ย มันจะให้เราล็อกอิน ไอ ดี เกมของเราก่อน แล้วระบบมันจะเซต มันจะ มันจะ search หาข้อมูลว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ย มันเป็น ไอ ดี เกมเต็ม Active มาแล้ว หรือเป็น ไอ ดี ทดลองเล่น เมื่อเราทำการ Active เกม คีย์เกมของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย คีย์ตัวนี้คุณทิ้งได้เลย คุณไม่ต้องเซฟเก็บไว้เลย ไม่มีค่าอะไรเลย เพราะว่าต่อให้คุณเซฟเก็บไว้ คุณก็ไม่สามารถเอาไปเปลี่ยนใส่ ไอ ดี อื่นได้ เพราะว่าไอ้คีย์เกมเนี้ยมันถูกล็อกกับ ไอ ดี ที่คุณกรอกไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณห้ามลืมก็คือรหัสเข้าเกมนะครับ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่โค้ดเกมเนาะ อ่า นี่คือผมเตือนให้เป็น เป็น เป็นข้อควรระวังนะครับ อืม ถ้าสำหรับคนที่ซื้อเป็น เป็นโค้ดนะครับ ซื้อเป็นโค้ดมาแล้วมา Active ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะ แต่ว่าวิธีเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ยังงมๆอยู่เลยอ่ะแล้วมันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพอดีอ่าอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดราคาตัวเกม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะลดถึงแค่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้เนาะ สองพันยี่สิบสาม นะครับเออเดี๋ยวมันก็ลดอีกเรื่อยๆแต่ณตอนเนี้ยณณณแคมเปญปีใหม่เนี่ยมันลดถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งบางคนเขาเพิ่งมาเล่นไง แล้วเขายังไม่อยาก active เขายังอยากเล่นชิลๆไปก่อนเสียดายอ่ะพูดง่ายๆคือเสียดายเสียดายสามสิบวันอ่ะเพราะว่าถ้าเรา active ไปปุ๊บต่อให้คุณเล่นไม่ถึงเลเวลหกสิบมันก็นับเวลาคุณทันทีเลยคุณมีเวลาเล่นแค่สามสิบวันที่มันแถมฟรีมา ที่มันแถมฟรีมาจาก อ่า ตรงไหนวะที่ผมวงไว้ให้ นะสามสิบอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย สามสิบวันตรงเนี้ย มันก็นับเลยอ่าบางคนเขายังแบบเฮ้ยไม่อยากไม่อยากเสียตรงเนี้ยเขาอยากแบบเล่นแบบไม่จำกัดวันไปก่อนจนกว่าเขาจะคล่องแล้วเขาค่อยมา active อย่างเงี้ยแต่กว่าเขาจะคล่องบางทีมันอาจจะหมดหมดโปรโมชั่นไปแล้ว อ่าเขาก็เลยจำเป็นต้องซื้อโค้ดมาเก็บไปก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดแต่ว่าก็อยากให้อ่า อยากให้ ไม่ไม่พลาดกันอยากให้ซื้อมาแล้วมันตรงกับ ไอ ดี ที่คุณเล่นคุณจะได้แบบ activate โค้ดต่อได้เลย นะครับแต่ถ้าสำหรับใครกลัวพลาดผมมีโปรโมชั่นให้ง่ายๆเออไม่ต้องมาซื้อกับผมหรอกผมไม่มีไม่ไม่ไม่ได้เป็นนายหน้าขายโค้ดแต่มันไม่ได้ยากผมช่วยคุณได้อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคุณกลัวคุณจะซื้อโค้ดผิด คุณแค่บอกผมมาว่า ไอ ดี ของคุณมันอยู่โซนไหนทักมาในเพจก็ได้หรือจะทักมาในแชทอยู่ไออยู่ในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้คุณพิมพ์มาเลยว่า ไอ ดี ของผมเนี่ย มันอยู่โซนเนี้ย ผมจะเปิดหน้าซื้อเกมอ่ะ ที่มันตรงกับโซนของคุณอ่ะให้เลย แค่คุณคลิกลิงก์ที่ผมส่งไปให้อ่ะแล้วล็อกอินเข้าไปปุ๊บคุณซื้อจบเลย มันจะถูกเซตไว้เป็นโซนนั้นเรียบร้อยแล้วอ่าก็จะไม่พลาด มีพลาดกรณีเดียวคือคุณดูโซนของ ไอ ดี ของคุณผิดแล้วคุณมาบอกผมผิดแค่นั้นเอง เอออันนี้ก็เป็น service เล็กๆน้อยๆช่วยช่วยเหลือกันมันไม่ได้ยากอ่ามันไม่ได้ยากนะครับ แต่บางคนอาจจะแบบไม่แม่นแต่ผมบอก trick ง่ายๆวิธีดูอ่ะจริงๆมันดูโคตรง่ายเลยว่าเราจะซื้อถูกโซนหรือไม่ถูกโซนอ่ะมันไม่ได้ไปดูตรงที่ เราเซต ว่า ประเทศไหนในตอนแรกจริงๆมันต้องดูตรงตั้งแต่ตอนที่เราเซตนั่นแหละแต่ตรงนั้นอ่ะบางทีประเทศธงประเทศมันสีอาจจะคล้ายๆกันและอาจจะตาลายอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกเลยเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเช็คง่ายๆเลยครับ เนี่ยเนี่ยคุณดูแค่ตรงเนี้ยเนี่ยคุณดูแค่เลขตรงเนี้ย เห็นปะ ถ้ามันเป็นโซน ยู เค โซนยุโรปเนี่ย สกุลเงินตรงเนี้ยมันจะเป็น จี บี พี เนี่ย จี บี พี เนี่ยเนี่ยเนี่ย จี บี พี เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเกิดคุณลองกดเล่นๆดูก็ได้อะกดมาหน้าหน้าเนี้ยมันยังไม่ถึงขั้นจ่ายตังค์เออคุณลองกดมาขำๆดูก็ได้เนี่ยกดกดมาตั้งแต่ที่ผมบอกเนี่ยอ่ะเนี่ย login กดมาอัปเกรดนะแล้วก็ login หน้าเว็บมาแล้วก็กด transfer อ่ากดเลือก พี ซี กดกด next next มาเรื่อยๆจนมาถึงหน้าเนี้ยมันกดมาได้นะมันกดมาเช็คดูได้ถ้าเกิดคุณไม่ชัวร์แล้วคุณมาดูหน้านี้เอาง่ายๆเลยถ้ามันขึ้นของคุณว่าเป็น จี บี พี อ่ะ ไอ ดี ของคุณอ่ะคือโซน ยู เค บางคนไม่รู้ไงว่า ไอ ดี ที่ตัวเองสมัครมันโซนไหนอ่าแต่ถ้าไอ้ตรง จี บี พี ตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นเครื่องหมายดอลลาร์ตัว S แล้วมีเส้นผ่าตรงกลางสองเส้นอ่ะแปลว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยเป็นโซน เอ็น เอ อ่าโซนอยู่ในอ่า United States อ่ะสหรัฐอเมริกาอืมง่ายๆแค่เนี้ยวิธีเช็คอ่ะถ้าในกรณีจริงๆมันมีวิธีเช็คเยอะคุณเข้าไปเช็คดูในใน account information ของคุณตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย account information เนี่ยเนี่ยเนี่ยในโซนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคุณลองกดเข้าไปดูก็ได้มันจะมีประวัติบอกอยู่แล้วว่าคุณเล่นโซนไหนแต่ถ้าคุณจะเอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอาแบบไม่มีทางพลาดเลยคุณดูสกุลเงินมันจบถ้าเป็นอ่าโซน ยู เค เขาใช้เงินปอนด์เงินปอนด์รหัสเงินมันคือ จี บี พี นะครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นตัวตัวอักษรเงินจะเป็นตัวมันจะเหมือนตัว L แล้วมีขีดอืมส่วนถ้าเป็นโซน เอ็น เอ สกุลเงินตรงนี้จะเป็นเงินดอลลาร์เครื่องหมายตัว S ผ่าเส้นตรงกลางจบแค่นี้คุณก็รู้แล้วที่เหลือคุณก็แค่ไปซื้อเกมตอนคุณเปิดซื้อตัวเกมที่เป็นโค้ดนะครับสมมุติในกรณีที่เป็นโค้ดเนาะซื้อเป็นโค้ดมา Active เนี่ยไอ้หน้าไหนวะเนี่ยซื้อเป็นโค้ดมา Active ตรงเนี้ยถ้าคุณซื้อด้วยตัวของคุณเองไม่ได้ผ่านร้านตรงกลางนะครับคุณก็ดูค่าเงินเลยถ้าตัวเกมมันโชว์ค่าเงินเป็นดอลลาร์แปลว่าไอ้ตัวเกมนั้นอะตัวเกม เอ็น เอ ถ้าตัวเกมมันโชว์ค่าเงินเป็น จี บี พี อ่าหรือเป็นตัว L ที่มีขีดอย่างที่ผมบอกที่มันไม่ใช่เครื่องหมายดอลลาร์เป็นโซน ยู เค จบง่ายๆแค่นี้อันนี้คือในกรณีที่คุณซื้อเองด้วยบัตรของคุณเองอ่าแต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อกับร้านข้างนอกเช่น ซี ดี คี อ่าอะไรอะร้านร้านขายเกมอ่ะอืมร้านขายร้านขายไอ้ร้านขายคีย์เกมน่ะตามเว็บต่างๆซึ่งตรงเนี้ยเขาจะแปลงเป็นเงินไทยให้หมดอยู่แล้วอันนี้คุณก็จะไม่มีจุดสังเกตตรงนี้มีแต่แค่ว่าคุณต้องดูตัวเกมที่เขาเขียนดีๆว่าเขาระบุว่ามันโซนไหนเออหรือไม่ตอนทักไปคุยกับเขาในเพจอ่ะก็ต้องคุยกับเขาให้เคลียร์ว่ามันโซนไหนเพราะถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วเขาโอนคีย์มาให้คุณแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนลำบากมันมันย้อนมันย้อนมันย้อนกลับลำบากพูดง่ายๆเนาะใช้ได้เหมือนกันอ่าอาจจะไปซื้อตามร้านต่างหากอย่างนั้นก็ได้แต่ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นนะมันจะเพิ่มขึ้นตรงที่ว่าถ้ามันเกิดผิดพลาดเขาส่งโค้ดมาให้คุณผิด จบเลยนะ เขาไม่รับผิดชอบนะ เพราะคุณเห็นโค้ดเกมไปแล้วอะ ลองลองมองความเป็นจริงดูอะ ถ้าเราเป็นพ่อค้า เราส่งโค้ดให้ลูกค้าไปลูกค้าจ่ายตังค์มาแล้วเงี้ย ต่อให้เราผิดเลยอะ มันยากมากที่พ่อค้าคนนั้นจะจะรับผิดชอบให้อะ เพราะเพราะโค้ดเกมไม่สามารถไปเปลี่ยนตัวเลขได้ คุณเห็นโค้ดเกมไปแล้วอะพ่อค้าจะเอาอะไรมาเชื่อใจคุณว่าคุณยังไม่ได้ว่าคุณยังไม่ได้เอาโค้ดเกมนี้ไปเผยแพร่ สมมุติเขาเปลี่ยนกลับให้คุณอย่างเงี้ย แต่โค้ดเกมเนี้ยคุณก็ได้เห็นไปแล้วอะ ถูกปะพ่อค้าจะเสียเปรียบทันที ถ้าเขายอมชดเชยให้ ส่วนมากไม่ชดเชยให้ ส่วนมากก็จะ ปล่อยเลยตามเลยเลย ถือว่า ผิดพลาด กันเอง อืม ประมาณนี้เนาะ นี่ก็เป็นข้อควรระวังนะครับ อ่า สำหรับ ใครที่งงตรงไหนก็สามารถทักมาถามทางเพจได้นะครับ หรือ อ่าถ้าคุยถ้าอยากคุยยาวก็ทางเพจได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นคำถามสั้นๆ พอที่ผมจะสามารถตอบได้ภายในบรรทัดสองบรรทัดก็ โพสต์ในคอมเมนต์ YouTube ก็ได้นะครับผมอ่านหมดนะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเป็นเพจก็ตามนะครับอ่า ก็ RunningBroadCaster นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกของ Final Fantasy สิบสี่ Complete Edition นะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ไปจากนี้ไปก็จะเป็นคอนเทนต์สำหรับตัวเต็มของเกมแล้วนะครับอ่า ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในเกม Final Fantasy สิบสี่ ENDWALKER นะครับผมขอบคุณครับ